สวัสดีทุกท่านครับแม่ถ้าจะกล่าวถึงตำนานเสือนอนกินนะครับถ้าภาคใต้นี่ต้องยกให้กับพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาครับและนี่คือเหรียญรุ่นแรกเหรียญเสมาเสือนอนกินพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาครับจำนวนการสร้างรายการลุ้นเนี่ยเพียง100ลังเท่านั้นครับแม่นี่ครับลังเดิมๆสีเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่าความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้เป็นยังไงแล้วก็ผมมีรายการไหนมาแบ่งปันเพื่อนๆบ้างครับเดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมกันครับ เข้าพิธีพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเหรียญเสมารุ่นเสือนอนกินรุ่นแรกพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมวัดถ้ำพระพุทธโกสีหรือว่าวัดในเตาจังหวัดตรังนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมปี 2567 ครับมีพระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสก 9 รูปครับลำดับที่ 1 เจ้าคุณไมตรีครับหลวงพ่อหวนแล้วก็หลวงพ่อประสิทธิ์โสพลครับพระครูประหลัดเปื้อง หลวงพ่อพรหมหลวงพ่อคล้าวหลวงพ่อสมนึกแล้วก็อาจารย์ประสูติแล้วก็พ่อเพชรพ่อครูหมอเท่านะครับประธานกิตติมศักดิ์ซุ้มจอมขมังเวทฆราวาสสายใต้ผู้เรืองวิชาครับจำนวนการสร้างนี่ต้องบอกว่าน้อยสุดๆครับ รายการลุ้นนี่จัดสร้างเพียง100ลังเท่านั้นครับด้วยพุทธลักษณะที่มีความสวยงามแถมเป็นเสมาเสือนอนกินรุ่นแรกของพระอาจารย์ด้วยครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้น่าจับตามองสุดๆครับ ลังเดิมๆซีนเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับมาต้องบอกว่าสีสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นเสือนอนกินนะเดี๋ยวผมมา แกะแล้วก็เขย่ารวมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้แอดมินติดเบอร์เพื่อนๆเลือกเบอร์กันนะครับ1 ถึง 100เหมือนเดิมนะครับ แม่นี่ครับ เนี่ย โอ้นี่ครับผมมีสติ๊กเกอร์แบบนี้ด้วยนะครับนี่แม่นี่ครับ โอ้นี่ครับ มีใบรายการมาให้เลยนะครับนี่แม่นี่ฮะ การันตีเงิน3เหรียญนวะถึง5เหรียญเลยนะครับแล้วก็ โอ้ยมีเซอร์ไพรส์อีกเพียบเลยนะครับมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำใส่มาถึง15เหรียญนะครับจำนวนการสร้างนี้100ลังเท่านั้นครับโอ้โหเดี๋ยวเรามา เทกันเลยนี่เป็น100ลุ้นนะครับนี่ฮะ เขย่าเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเป็นกล่องสีแดงนะนี่ฮะ นี่ครับสีเดิมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดเลขกันครับ นี่ครับ100ลุ้นนะครับ เดี๋ยวให้แอดมินมาติดเบอร์ครับ นี่ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแม่นี่ครับหมายเลข1 ถึง 100นะครับนี่ฮะ ซีลเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับมี นี่ฮะมีซีลมีลายด้วยครับนี่ฮะ แม่นี่ครับ สำหรับเสือนอนกินนะพระอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับนี่นะครับ ใบรายการวัตถุมงคลนะครับเหรียญเสมาเสือนอนกินรุ่นแรกนะครับจะสร้างโดยทีมงานก้าวเจริญพรนะครับนี่ฮะรายการที่1เนื้อเงินฝังตะกรุดทองคำนะครับสร้าง73เหรียญนะนี่ฮะ จำนวนสร้างทั้งหมดแค่100ลังเท่านั้นนะครับรายการเซอร์ไพรส์นี่มีเนื้อเงินหน้ากากทองคำต่อ9รอบบล็อกหลังจานมือนะ15องค์นะครับนี่ฮะ นวะตะกรุดทองคำต่อ9รอบอีก59องค์นะต้องบอกว่ารายการเซอร์ไพรส์นี่เยอะมากๆครับมีทั้งเหรียญหล่อเหล็กน้ำพีด้วยนะนี่ครับ1ลังเนี่ยเขาการันตีเนื้อเงิน3เหรียญนวะถึง5เหรียญด้วยกันครับโอ้โหแล้วก็รายการนี้ต้องบอกว่าแทบไม่ซ้ำกันเลยนะ แม่นี่ครับ แม่เดี๋ยวผมลองสุ่มสัก1เหรียญนะ เดี๋ยวไปดูดิ นี่ครับผมเอาเบอร์64แล้วกันครับแม่นี่ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับตัวอย่างนะ นี่ครับ เหรียญเสมาเสือนอนกินนะครับนี่รุ่นแรกพระอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับ ดู อุ้ย อุ้ย โอ้โหเป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย โอ้โหครับ ได้รายการที่55นะครับมีการบอกนะเป็นเนื้อตะกั่วอวนแช่น้ำมันเสือเลี่ยมกรอบครับ สร้างทั้งหมดนี่เพียง200เหรียญเท่านั้นครับโอ้โห แม่นี่ครับ โอ้เขาเลี่ยมมาอย่างนี้เลยนะฮะดิ โอ้โหนี่ครับ โอ้นี่ครับโอ้โหมีรายการที่อะไรเว้ย โอ้โหนี่เซอร์ไพรส์หรือเปล่านะเดี๋ยวดูดิ รายการที่55นะ รายการที่55อ๋อนี่ครับเนื้อตะกั่วอวนแช่น้ำมันเสือเลี่ยมกรอบอ๋อเลี่ยมกรอบมาเลยนะครับจำนวนการสร้างเพียง200เหรียญเท่านั้นครับโอ้นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ แม่ นี่ครับ โอ้นี่ฮะโอ้นี่ครับ เป็นเนื้อตะกั่วอวนนะครับนี่ อ๋อมีเลี่ยมน้ำมันเสือมาด้วยนะ นี่ครับ โอ้เป็นหลวงพ่อนี่ครับนั่งอย่างนี้นะโอ้โหนี่ครับ โอ้ได้หมายเลขอะไรนะ ได้หมายเลข11เฮ้ย21หรือเปล่า โอ้เป็น117นะรวมได้9นะ117นะครับนี่ฮะเป็นเนื้อตะอ๋อนี่ครับมีคำว่าตะกั่วนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็น เสือนอนกินนะนี่ครับ เขียนว่าโอ้โหไม่ค่อยชัด อยู่ในกรอบเนาะ นี่ครับ อ๋อพระอาจารย์ประสูตินี่ครับ พระอาจารย์ประสูตินะนี่ครับ โอ้นี่ครับปีจัดสร้างนะโอ้โหได้เลี่ยมกรอบมาเดิมๆเลยนะ แม่นี่ครับ โอ้เลข64เนาะ นี่ครับ โหรายการนี้ต้องบอกว่าดีๆเยอะมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักทายกันมาเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ มีเก็บบริการเก็บปลายทางนะครับที่ร้านจัดส่งเฉพาะไปรษณีย์ไทยครับท่านใด ได้รายการไหนเขาเขียนบอกหมดนะครับรุ่นนี้นะครับเนี่ยมีรายการบอกเบอร์บอก นี่ครับมีรายการบอกทั้งหมดนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับผม